สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ฝนจะมาบอกสูตรแกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกแห้ง เมนูนี้แม่ฝนทำบ่อยมากๆ เพราะว่าอร่อยที่สำคัญ จะทานเยอะแค่ไหนก็ไม่อ้วนอีกด้วยค่ะ สูตรนี้แม่ฝนจะใส่น้ำใบยะนางแบบข้นๆเลยนะคะ เวลาทานคือฟินสุดๆเลย ว่าแล้วก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกแม่ฝนจะนำหน่อไม้มาต้มให้จืด การต้มหน่อไม้ก็จะต้องต้ม 2-3 น้ำนะคะ เวลาต้มก็ใส่เกลือลงไปด้วยจะได้จืดไวๆ พอความจืดได้ตามที่เราพอใจแล้ว เราก็จะนำหน่อไม้ของเรามาทุบนะคะ พอทุบเสร็จก็นำมาหั่น ความยาวประมาณ 2-3 เซนค่ะ จะได้เป็นชิ้นพอดีคำพอดี ต่อไปเราจะนำตะไคร้มาทุบ แล้วก็หั่นแบบนี้นะคะ สัดส่วนแล้วก็ส่วนผสมต่างๆ เดี๋ยวแม่ฝนจะวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะทุกคน ต่อไปเราก็จะมาเด็ดชะอมกันค่ะ ก่อนจะเด็ดก็ต้องนำไปล้างให้สะอาดก่อน แนะนำว่าควรใช้มือเด็ดนะคะ ไม่ควรใช้มีดหั่น เพราะว่าเราจะไม่รู้เลยค่ะว่ายอดชะอมของเราอ่อนหรือไม่อ่อน ถ้าเด็ดแบบนี้เวลาทานคือฟินมากๆ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปตำข้าวเบือกันค่ะ ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวนำไปแช่น้ำประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็นำมาตำให้ละเอียดเลย การตำข้าวเบือให้ละเอียดนั้นมีข้อดี เวลาแกงจะได้สุกง่ายๆ ต่อไปใส่หัวหอมแดงลงไปค่ะ ตำให้ละเอียดเหมือนเดิมนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่พริกค่ะ วันนี้จะใส่พริกสดหรือพริกแห้งก็ได้แล้วแต่ความชอบ แม่ฝนใส่พริกสดนะคะ ใส่เยอะด้วยเพราะว่าชอบรสจัด โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องโขลกให้ละเอียดก็ได้ พอโขลกละเอียดดีแล้วนะคะ เราจะพักเอาไว้ก่อน แล้วก็ตั้งกระทะหรือว่าจะใช้หม้อก็ได้ค่ะ ส่วนแม่ฝนชอบใช้กระทะ เพราะว่าถ่ายรูปออกมาสวยแล้วก็เห็นชัดด้วย ต่อไปใส่พริกแกงที่เราตำเอาไว้ คนให้เข้ากัน แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า ผงนัว น้ำปลา ถ้าอยากให้นัวกว่านี้สามารถที่จะใส่ผงปรุงรสรสไก่หรือรสหมูก็ได้ค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ตะไคร้ตามด้วยหน่อไม้ค่ะทุกคน รอให้น้ำแกงของเราเริ่มเดือดนะคะ พอน้ำแกงของเราเริ่มเดือดแล้วเราก็ชิมรสชาติดูค่ะ ถ้าเกิดถูกใจแล้วเราก็ทำการใส่เห็ดหูหนูลงไป เห็ดหูหนูก็ต้องนำไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วนำมาหั่นตามด้วยนางเอกของเราก็คือปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกแห้งแม่ฝนก็จะนำไปล้างน้ำแล้วก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ทีนี้เราก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน รอให้น้ำแกงของเราเดือด เราก็จะใส่ชะอมแล้วก็ใบแมงลักลงไป แค่นี้ละค่ะทุกคนจ๋า ตอนนี้หอมมากๆเลยค่ะ ลองชิมรสชาติดูแล้ว โอเค ถูกใจไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมคะว่าแกงหน่อไม้ไม่ได้ทำยากเลย เทคนิคการแกงหน่อไม้ก็คือน้ำใบยะนางนี่แหละค่ะทุกคน จะทำให้น้ำแกงของเรานั้นสีสันน่ารับประทาน มีประโยชน์แล้วก็กลมกล่อมอีกด้วยค่ะ สำหรับใครที่ยังคิดเมนูไม่ออกนะคะ แม่ฝนฝากเมนูนี้ไว้นะคะ ในอ้อมอกอ้อมใจ แค่นี้ก็ตักเสิร์ฟได้เลยทุกคนค่ะ จะทานคู่กับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็ได้หมดเลยค่ะ หรือจะทานเล่นก็ได้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยทำต้องลองทำดูค่ะทุกคน ถ้าทำแล้วถูกใจอร่อยไม่อร่อยมาแชร์แม่ฝนบ้างนะคะ ทุกคนจ๋า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบาย